ลิซ่า Blackpink ไอจีเดือด ภาพล่าสุดทำเอาบลิ๊งค์ฮือฮากันอีกแล้วล่ะค่ะ สิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับการ comeback ครั้งล่าสุดของทั้งสี่สาว Blackpink จากค่าย วาย จี Entertainment ที่ประกอบไปด้วยเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาทาง วาย จี ก็ได้เริ่มทยอยปล่อยภาพโปสเตอร์ พร้อมทั้งทีเซอร์สั้นๆ ของทั้งสี่สาวออกมาแล้ว เรียกได้ว่าสวยปังกันทุกคนเลยค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสี่สาวได้ปล่อย เอ็ม วี เพลง How You Like That ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมงานนี้ยังสร้างเสียงฮือฮาจากบลิ๊งค์ทั่วโลกได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุดลิซ่าก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคแซ่บๆอีกเช่นเคย ซึ่งลุคนี้มาจากเพลง Chris Brown Young Hug City Girls ที่เธอได้เต้นลงในช่อง YouTube ของตัวเองค่ะ